สมมติว่าถ้าสะดุดไปข้างหน้าจะมีคนรับไหม
หนูไม่สะดุดหนูกระโดดลงไปเลยน่าจะแบบ
หนูเป็นชาวร็อกเหรอ
ก็แบบว่ากระโดดแล้วก็ นอนหงายให้ทุกคนยก
เว้ยน่าสนุกนะ
น่าจะสนุกครับ <laughs> อย่าเลยครับเดี๋ยวหลังหักนะ
ขอบคุณมากที่มาครับสู้
<laughs> ก็น่า
ๆทุกคนร้อนไหม ไม่เชื่อทุกคนต้องร้อนแน่ๆขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ที่มาให้กำลังใจกันในวันนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนเลย
ร้อนแหละครับน่าจะร้อน ใช
รู้ว่าเหนื่อยรู้ว่าร้อนขอบคุณมากจริงๆอะไรนะครับ
่ครับ
ใช่ถ้าร้อนต้องกินฮอนนะครับผมน้ำแข็งใสนะครับ
อะ
หนูพูดอะไรอ่ะเมื่อกี้
มีคนถามว่านูนิวอยู่บ้านอะไรในฮอกวอตส์
เล่นเกมเดียวกับหนูใช่ไหมฮะ
เกมที่หนูเล่น
หนูติดเกม
หนูอยู่คนเอ่อคนดีๆแบบหนู
คนดีๆแบบหนู
อยู่สลิธีริน ไม่ใช่อยู่กริฟฟินดอร์คนดี
คนดีๆแบบเฮีย ก็อยู่กับหนูไง โอ้ยแต่คิดถึงสมัยแฮร์รี่พอตเตอร์มากตอนนั้นดูไปหลายรอบมาก
ใช่ โอ้พูดแล้วก็อยากเล่นเกมแล้วเนี่ย กลับ <laughs> เดี๋ยวค่อยกลับไปเล่นครับ
หนูไม่มีเวลาเล่นวันนี้หนูต้องไปซ้อม
ซ้อมอะไรไม่รู้
ซ้อม
สปอยครับ
ซ้อมซ้อม อ๋อเนี่ยไม่มีอะไรครับ
stream เกมให้ดูสักวันได้ไหม
ใครเรียกน้องซีไปว่าต้องอายุมากกว่าผมแน่ๆใช่ไหม
น้องซี
โอ้ ขอบคุณสำหรับป้ายไฟวันนี้ด้วยนะครับผมนี่น่ารักมาก
น่ารัก
อยากได้ป้ายใหญ่เท่า บี ที เอส เลย ทำได้แต่ไม่มีใครแบกมา
อยากขึ้นไปอยู่บน บี ทีเอสเลย
ขอเราหน่อย เออจริงๆจริงๆเคยคิดนะแบบว่าอยากทำป้ายใหญ่แต่ไม่รู้ว่าใครจะแบกมาให้หรือว่าเราแบกมาเองอะหนู
แบกมาเชียร์ตัวเองเหรอ
แบกมาเชียร์ตัวเอง
เปียหน่อยเปีย
อะไรนะฮะ เปย์หน่อยนี่ไงครับผม
นี่ละ
อ๋อ ลูดปืดลูดปืด
เมื่อกี้ใครเรียกหลินหลินนะ
ใครใครถามว่าเมื่อคืนหนูอาบน้ำไหม
ไม่ฮะ
อะไรนะครับมีคนถามได้ยินเสียงว่าหนูอาบน้ำไหม
หนูอาบน้ำไหมหรออาบสิครับ หนูอาบแล้ว
เมื่อวานนะเมื่อคืน
อุ๊ย
หนูยังไลน์มาบอกเฮียบอกว่าเฮียเฮียหนูหลับไปเลยไม่ได้อาบน้ำ แล้วแล้วจริงๆมันมีช่วงที่ผมโพสทวิตเตอร์แล้วผมแบบว่าไม่ได้อาบน้ำแล้วเราคุยตื่นมาแล้วคุยกันว่า
เนี่ย
หนูเราพบสิ่งใหม่แล้วสิ่งที่ทำให้หน้าใสคือการไม่อาบน้ำ
เออ
เคยเป็นไหมฮะแบบว่าแต่มันเป็นแล้วแต่วันแบบว่า
ไปดู
ไม่ได้อาบน้ำตื่นมาก็หน้าใสอะไรเงี้ย
อ๋อใช่ ก็เมื่อคืนง่วงแล้วครับไลฟ์เสร็จก็สลบเลย
อะไรฮะ
ก็เลยไม่อาบน้ำเลย
ไม่ได้ไปอาบน้ำเลย
แต่หนูหอมเหมือนเดิมนะครับ
หนูไม่หอมแม่หนูฉีดน้ำหอมมา
ไม่ฉีดก็หอมอยู่ดี
พรุ่งนี้พรุ่งนี้จะเห็นฉีดนะ
<laughs>
อะไรนะครับ
หนูนิวหอมแค่ไหน
หนูหอมแค่ไหน
ฮะ ของเฮียมันโป๊นะเนี่ยมันไม่ใช่เสื้อแบบนี้
นึกว่าจะบอกว่าเฮียเหม็น หอมเพราะว่าฉีดน้ำหอมมาเหมือนกัน
คุยอะไรกันดีครับ
ใครมาตั้งแต่ตอนตีสามมีจริงเหรอตีสามตีสามเลยเหรอทำไมอ่ะตอนเช้ามาก
เจ้าบุ๊กเหรอ
ตีสามตีห้าหกโมง
ตีห้า
จริงเหรอทานข้าวแล้วใช่ไหม อย่าลืมนะครับผมอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะเป็นห่วงแต่ไม่สบาย จะเลี้ยงเหรอ
ทำข้าวไม่เก่ง
จริงๆก็อยากเลี้ยงนะ
เก่ง
เป็นไปได้ไหม
ป่ามีพร้อมเพย์นะ
หนูทำกับข้าวไม่เก่ง เปล่าครับไม่มีอะไร ไม่มีอะไรไม่ได้พูดอะไรเลย
หนูร้องเพลงให้ฟังหน่อยเอา
โอ้ย เพลงอะไรอ่ะ อู อูอาอาเหรอ มีอูอา
อันนี้คือแบบร้องแบบน่ารักมากแล้วแบบเป็นที่จริงเป็นตอนแรกไม่ได้แบบว่าไปตั้งใจแบบฟังแบบ
อูอาอา
original แต่พอว่าหนูร้องว่า
จริงๆ original เขาร้องไว้เท่มากเลยทำไมหนูร้องมัน น่ารักขนาดนั้น
ตอนนั้นตอนนั้นที่หนูอัดเป็นไง ตอนที่แบบ
อู้น่ารักก็น่ารักน่ารักจะแบบ
อ๋อจะอ๋อ พี่พี่เขาบอกให้อัดแบบน่ารักน่ารักใช่ไหม
ใช่แบบน่ารักน่ารัก
นี่ไงหนูจะได้แก้วันนี้แล้วหนูจะแบบ original แล้ว
อู อาอายงั้นเราจะเจอไหนเอากันนะ
ไม่เอาน่ารักไม่เอาน่ารัก
เอาใหม่เอาใหม่
เอาเวอร์ชัน original
ต้องแบบต่ำๆหรอ
ต้องแหบๆใช่ไหม
อูอะอาย
เออ
อาสะกดใช่ไหม เออมันแบบมันก็จะแบบอืมต่ำๆเลยไหนอะเฮียไม่เห็น
อะไรนะอยากลองทำด้วย
ให้เฮียทำด้วย
มันต้องแบบว่าแหบๆได้ปะ
อู อะอาย
เหมือนจะหมดลมหายใจ สาระไม่มีอีกแล้วครับวันนี้
ไม่มีสาระเลย
ทุกคนอยากได้สาระไหมเดี๋ยว
ไม่เอาเหรอครับ
ไม่เอาไม่เอาสาระ
อืม
ขอหน้า มูมูหน่อยครับ สาระไม่มีแต่ขอสารภาพรักได้ไหม
ว้าว
อ่าพูดเลยพูดมาให้ให้โอกาสพูดให้โอกาสพูดมา
อันนี้คือดีใช่ไหมครับ
คือดีใช่ไหม
รักเหมือนคนเดียว หนูก็รักทุกคนเหมือน ไม่ควายสิ
จริงๆคือหมายหมายถึงว่า เป็นรักที่ใหญ่โตเงี้ยเหรอใช่ไหม
อ๋อเหรอ
เออ
รักเหมือนช้างเลยเพราะว่าช้างตัวใหญ่กว่าครับ
รักเหมือนช้างเลย
อะไรนะครับรักเท่าโลกรักเหมือนวานเลยโอ้ใหญ่อยู่นะครับใหญ่เลย
รักซีเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยอ่ะ
เรามาคุยเรื่อง มาคุยเรื่องที่หนูไลฟ์กับเฮียเมื่อคืนดีกว่าเรื่องฮอ photobook ครับ อ้าวอะไรอ่ะ คลิป อันนี้หน้าหนูเหรอ หนูทำหน้าแบบนี้เมื่อไหร่
ตอนตอนที่เล่นเกม เกมสักงานหนึ่งว่าหนูเดี๋ยวนะ
จำไม่ได้อ่ะงานไหนไม่รู้ครับ
หนูพันมีมนะฮะตอนนี้
หนูน่าเกลียดมาก หนูเหมือนปลาอะไรก็ไม่รู้ ไม่น่ารักเลย ทำให้ดูหน่อย ตรงนี้เลยเหรอ น่าเกลียดอ่ะ มีหน้าแบบนี้ด้วยแบบ
มีมนะมีมใหม่ของหนู
หนูมีเยอะมาก
ใช่ทำสติกเกอร์ได้เยอะแล้วนะหนูทำ emotion อะไรอย่างเงี้ย
ได้ไหม
หน้าหน้าไหนฮะ อะไรนะครับผม
โอ้
นี่อยากดูอ่ะ จริงๆมีหลายรูปเลย ขอบคุณมากครับ เออมาจ้า ข้างหลังระวังตกนะ อย่าเบียดกันนะข้างหลัง ระวังเบียดกันนะ
เห็นไหมอะครับ โอเคแน่เลย
ลูกสาวอยู่ทางนี้อะครับ เป็นพ่อเป็นพ่อ
ถ้าทำใจ
อุ้ยมีตัวนู้นด้วยมีตัวนู้นด้วยสวัสดีครับ
จ๋า
ลูกหมา
เจนิวเหรอจ๊ะหืม
จ๋า
ยังไงจ๊ะ
ทำไมต้องจ๋า
อืม
ทำไมต้องมาจ๋ามาจ้ามาจ้ามาจ๋าด้วย
เฮียนิวไงครับ
อ๋อเฮียนิว
อ้าวล้วงไม่ได้เป่าตื้นนะ
หากระเป๋าไม่เจอ
เป่าตื้นนะรู้นะ หืม เฮียนิวขา ขา
ชอบหมาไหมเป็นหมาอยู่ครับตอนนี้ เข้าเข้า อยากเลี้ยงหมามากเลย ถ้าถ้ามีพื้นที่บ้านจะเลี้ยงหมาแล้วเขาจะเปิด account หมา
หืม มีไก่ด้วยเหรอครับยืนเล่นได้ไหมอ่ะ
เลี้ยงแมวนี่เลี้ยงแมวอยู่นี่ แมวซนมากเลยเนี่ยดู
เอาไปไหนอ่ะ ไปไหนเอาไปหาไก่เหรอไม่มี
เราไปหาไก่ หนูเอาจริงทั่วสยามเมื่อกี้ตกใจเสียงเมื่อกี้คนเดินเข้าสยามผ่านไปเนี่ย
อ้าว เฮียบอกว่ามันกลางสยามเลยนะ แล้วไงอ่ะ
เออแล้ว
หนูแค่เล่นไก่เองไม่ได้หรอ
หนูนิวต้องมีแฮชแท็กแล้วฮะ ต้องมีแฮชแท็กแล้ว
ไม่รู้คืนดีกว่า น้อง ขอบคุณครับ
วิงครับวิง อันนี้คือโอเคหรือว่าจีบหรือเอ่อ หนูมีอะไรจะพูดนะ
ใช่หนูจะคุยเรื่อง photobook ไงหนูไลฟ์อ่ะ ใช่ครับมันเร็วเร็วใช่ไหมอ่ะ อะไรนะครับ โอ๊ยฮะ
ครบสิต้องซื้อให้ครบ
ครบ ใช่ครับต้องซื้อให้ครบนะ อืม แต่จริงๆก็เร็วเร็วไปหน่อยเหมือนกันแหละครับขอโทษทุกคนเลยนะครับมัน
ใช่ขอโทษด้วยครับที่เร็วแต่ก็
แต่ว่า อยากจะให้ทานวันที่ยี่สิบสองอ่า
อืม
ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเราก็น่าจะจัดหลายรอบอยู่แหละ
จริงๆถ้าสมมติถ้าใครแบบสมมติถ้าจัดยี่สิบสองจริงสมมติว่าถ้าแบบมีคนที่แบบเป็นจำนวนจริงก็อาจจะมีรอบสองเนาะถ้าแบบว่าแบบกระแสตอบรับดีแล้วคนแบบว่าอุดหนุนกันเยอะอะไรอย่างที่หนูบอกอยากไปสักสิบแปดภาค
อืม มีแค่สี่ภาคไม่ใช่หรอสี่ห้าภาค
สี่ภาค เหนือตกกลางอะไรนะฮะ
อืมครับ
ฝากด้วยครับผมมีหลายลุคเลย
ก็ เอ้า เมื่อวานเหมือนเออที่หนูบอกว่า อะไรนะที่บอกว่าถ้าโอเคก็พิมพ์โอเคใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าไม่โอเคก็ที่หนูบอกว่าไม่ต้องพิมพ์ใช่ไหมแต่หนูไม่ได้ ไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีนะครับ เหมือนจะมีแอบดราม่าเล็กๆด้วยหนูไม่ได้หมายความแบบนั้นนะหนูแค่อยากจะบอกว่า แบบ อะไรไม่ได้อยากจะบังคับทุกคนถ้าเกิดไม่โอเคหนูก็ไม่บังคับครับหนูแค่อยาก confirm ทุกคนเฉยๆว่าโอเคอยากให้ทุกคนแบบสบายใจ โอเคไหมครับ
โอเคนะ
ขอโทษนะครับถ้าเกิดว่าหนูแบบเจตนาไม่ดี
ตอนนี้หนูโอเคไหม
โอเคหนูโอเค
โอเคโอเค
หนูไม่ร้อง หนู
โอเคโอเค
แข็งแกร่งอยู่แล้ว โอเค เดี๋ยวสิเดี๋ยวจะไม่ร้องฉันสิ
ทำไมเศร้าอ่ะ
ไม่เศร้าครับโอเคแล้วทุกคนโอเคหนูก็โอเคครับ โอเคนะ
ฝากด้วยนะ
ใช่ครับ
อะไรนะครับ
ถ่ายรูปแล้วเหรอ โอเค
อะไรฮะอ๋อถ่ายรูป